เคยสงสัยกันไหมครับ ตัวอักษรและตัวเลขบนแกลลอนน้ำมันเครื่องรถยนต์หมายถึงอะไร มีวิธีการคัดเลือกน้ำมันเครื่องมาใช้งานอย่างไรให้เหมาะสมกับรถยนต์ของเรา วันนี้ Y2Learn ได้รวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และเรียบเรียงมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ ข้อมูลที่อยู่บนแกลลอนน้ำมันเครื่อง โดยทั่วไปจะมีข้อมูลที่สำคัญอย่างน้อย 4 ส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 ประเภทของน้ำมันเครื่อง เช่น น้ำมันเครื่องธรรมดา น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ส่วนที่ 2 เกรดความหนืดของน้ำมันเครื่อง เช่น 0W-30 10W-40 เป็นต้น ส่วนที่ 3 ค่ามาตรฐานคุณภาพของน้ำมันเครื่อง เช่น API SM API SN API CC API CJ-4 เป็นต้น ส่วนที่ 4 คำแนะนำจากผู้ผลิต เช่น เทคโนโลยีในการผลิต ใช้กับเครื่องยนต์ประเภทใด เป็นต้นครับ